นี่เด้ พี่น้องมาเด้อ แจ่วข้นๆ มะขามเปียก น้ำมะขามเปียก เอามา พี่น้องมา
แซ่บบ่
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่ทุกคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับเพจบ่าวบูมพาแซ่บอีกคือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมากับเมียคือเก่า กินในห้องคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้จัดเมนูไส้เนาะ <laughs> ไส้พี่น้องเอ้ย ไส้ตัน ไส้อ่อน
ไส้ ไส้ เอาเป็นไส้หยัง
ไส้อ่อน ไส้ใหญ่
เอาบ่
<laughs> มาพี่น้องมา กับแจ่วบักขามเปียกพี่น้องเอ้ย กับบักแตง นี่ทีเด็ดอยู่นี่ข้างนอกข้างล่างเด้อ ข้าวเหนียวเด้อ
เสียงพัดลมไว้
เสียงพัดลมไว้ มาพี่น้องมา แจ่วบักขามเปียกแซ่บๆ บ่าวบูมเฮ็ดเองเด้นี่ ลองเบิ่ง เบิ่งเอาไส้ตันมันก่อนก็ได้ เอา นี่เด้ พี่น้องมาเด้อ แจ่วข้นๆ มะขามเปียก น้ำมะขามเปียก เอามา พี่น้องมา
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ หิวข้าว นะ ตักสิสักอันหนึ่ง โอ้ คือใหญ่ ใส่ไป อยากได้ใหญ่ๆ ก็เอาใหญ่ๆ โลดเด้อ
มาละ เอาไว้ซะก่อน ต้องกันเอาไว้ซะก่อน เดือนบ่เบิด บ่ได้ย่ำ
ให้เจ้ากินอันใหญ่โลด ข้อยสิกินอันน้อยดอก
เด้อ นะ ย่างพี่น้อง โอ้ ใส่แบบสีกเอาโลด นี่ ของแท้ จ้ำน้ำจิ้ม
เอ้ย ขี้หมูดิ แซ่บอีหลีอยู่บ่
เผ็ดไก่ได้อยู่ ยังไง เอา บอกมาตามตรงก่อนเนาะ
<laughs>
บ่ย่องกันดอก
บ่ แซ่บอยู่
แกง เหลือใส่ไง นี่บ่ ใส่ไงพี่น้อง ว่าจะกินข้างนอกยุงหลาย จัดในห้องคือเก่า
หอม กินกับหอม
ตัวย่างหอมกว่าเนาะ
หืม
ตัวย่างหอมกว่า นี่บ่หยาบเด้อพี่น้อง
มันกรอบดีนะ
ต้มไปเปื่อยแล้วไปย่างมันก็คัก แซ่บด้วยล่ะ ถาดบางใหญ่
เป็นหยัง โอ้ คือใหญ่จ้ะ
เอา
มันจะย่านค่ะ
บดให้ละเอียดเลย <laughs> บดให้ละเอียดนะ บดไม่ละเอียดเจ้าผ่าคอเด้ เนาะ เอาเป็นพวงเลย ตัวย่างหอมกว่าเนาะ มา แล้วเนาะ เสียไว้ย่ำที่แบบไว้ตำ
ก็เห็นเขาเจ้ายกแบบนี้ไง เราก็บ่ยก
เอาไงอ่ะ
ความโคตรนี่เลย
เฮ้ย
แต่
สิบดบ่ละเอียด เครื่องบดบ่ดี
แต่ว่าเดี๋ยวซื้อเครื่องบดให้ไหม หอมดีเนาะ
ผักหอมเนาะ ผักหอม นี่แนวนี้บดได้ มันกรอบ
มะเขือ คือโกงมันคิว ชัดบ่ ชัดบ่
บ่ตัดก็ได้ ดึงเอาดอก มันดึงได้อยู่ เอา
คนบ่เห็นกิน
มันหอมเลย แต่กี้เฮาไปซื้อเนาะ เส้นละ 20 บาทบ่ เขาย่างขาย
10 บาท
เส้นละ 10 บาท
ได้ 10
ขายง่ายซื้อง่ายเนาะ
มันกรุดๆ ดีเนาะ เอาไปตำนะ
ตำบ่
มันน่ะ
ตำน้ำปลาแดกบ่
หรือจะยำ
ยำใส่ตอนนั้น ก็เหมือน
ลื่นผัก
ชิ้นน้อย ตัวนี้เรียกว่าตำ ไว้ยำเนาะ
เอายังบ่เบิด คำสุดท้าย แกง
มันเบิดคำเนาะ ลอง
กินผัก
เหลือสองพวง เบิดไปพวงเดียว
เอาไปย่างมันแพง
โอ้โห
บ่เคยย่างนะ
<coughs> เอา พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบูมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มากินเป็นเมนูไส้พี่น้อง ไส้ย่าง กินกับน้ำจิ้ม <coughs> กินน้ำจิ้มมะขามพี่น้อง น้ำมะขามเปียก แซ่บคักคือเก่าพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ่าวบูมพาแซ่บด้วยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ